มาตรฐานอยู่แล้ว
มันต้องช้ากว่านี้บ่
พอดี
กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ ตอนนี้ยังทันอยู่นะครับ 135 บาท 135 บาทครับผม เดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มเลย
ให้พี่น้องแฟนๆ ครับ กับงานก็จะมีคณะกรรมการปิดทองหลวงพ่อปู่วัดโพธิ์คำ ขอบคุณคณะกรรมการ
เห็นโทรศัพท์อ้ายบ่
ผู้นำฝ่ายปกครองนะครับ ให้ความเมตตา
แม่นบ่
โอ้ย บ่มีขึ้นเลย
เอ้า บ่ได้เอาลงไปเลยเมื่อกี้นะ กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ เราไปเจอกันในกลุ่มครับผม เครื่องเสียงวันนี้ไม่ค่อยดังเลย เสียง โอ้ย ซ้อมครับผม คนหลายแล้วแม่ คนหน้าเวทีหลายแล้ว เมื่อกี้นี่คือซ้อม แล้วมันเปิดเสียงดังไม่ได้ อยากอายเขา มันถึงเวลาที่จะแสดงแล้ว แต่พอดีเมื่อกี้ไปไหว้พระ ก็เลยบ่ได้ไป ก็เลยบ่ได้ซ้อมในช่วงหัวค่ำ ปกติเราจะไม่ซ้อมช่วงนี้นะครับ เฮาสิซ้อมประมาณ 6 โมงถึงทุ่มหนึ่ง แม่ ตอนนี้คือคนหน้าเวทีหลายแล้ว เรากำลังจะแสดง แล้วเราจะมาซ้อมเพลง มันดูไม่เหมาะ อันนี้เขาก็เลยเปิดเครื่องเสียงเบาๆ เพื่อที่จะซ้อมครับผม แม่บ่จินตนาการจั่งซี้แล้ว มันจินตนาการได้อยู่เด้แม่จ๋า นี่เวลา 2 ทุ่ม 56 มันเป็นเวลาที่สิแสดงแล้ว คนนั่งเต็มหน้าฮ้านแล้ว สิไปเปิดเครื่องเสียงดังจั่งใด ยามซ้อมแหม มันถึงเวลาจะแสดงแล้ว เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่มีความพร้อม ซื้อบัตรเข้ากลุ่มไปฟังชัดๆ คันอยากฟังชัดน่ะ ยายเจ้ากดลิงก์ปักหมุดที่ข้อยปักอยู่เดี๋ยวนี้ เข้าไปเลย เจ้าสิได้ฟังชัดเลย แต่งตัวนักร้องแดนเซอร์ออกมาเต็มพร้อม มานี่มีผู้ใดแน่ เดี๋ยวผมกดรับ กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ เริ่มไลฟ์แล้วนะครับผม ผมมีแค่ 11 โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันในกลุ่มนะครับ เจอกันในกลุ่มนะครับ เจอกันในกลุ่มนะครับผม เจอกันในกลุ่มนะแม่จ๋า แม่จ๋า แม่ที่สงสัยบ่อยๆ เจอกันในกลุ่ม จะคลายข้อสงสัยของคุณแม่เลยนะครับ ไปแล้ว เจอกันในกลุ่มเด้อ เริ่มโชว์แล้วครับ